จากพระราชปณิธานเพื่อการพัฒนาสู่ทุนมูลนิธิอานันทมหิดล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงตระหนักว่าประเทศไทยต้องอาศัยผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านวิชาเทคนิคขั้นสูงเพื่อมาช่วยพัฒนาประเทศให้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นจึงควรที่จะส่งเสริมนิสิตนักศึกษาที่มีความรู้ความสามารถอย่างยอดเยี่ยม ให้ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อในวิชาขั้นสูงบางวิชาณต่างประเทศ เมื่อสำเร็จแล้วจะได้ทำงานเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาที่ตนเองเรียนมาต่อไป จึงโปรดเกล้าให้ทดลองดำเนินการด้วยการพระราชทานทุนอานันทมหิดล ในปีพุทธศักราช 2498 แก่นักศึกษาแพทย์ ตามรอยพระบาทสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และเพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์แด่สมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ในเวลาต่อมาทรงเห็นว่าได้ผลสมพระราชประสงค์ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จดทะเบียนตราสารทุนอานันทมหิดล เป็นมูลนิธิอานันทมหิดล เมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2502 โดยพระราชทานทุนเริ่มแรกจำนวน 20,000 บาท มีผู้ได้รับพระราชทานทุนสาขาแพทยศาสตร์ในขณะนั้นจำนวน 3 ราย ปัจจุบัน ทุนมูลนิธิอานันทมหิดล ได้ทำการขยายขอบเขตการพระราชทานทุน แก่นักศึกษาสาขาต่างๆ ได้แก่สาขาแพทยศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ สาขาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเกษตรศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ สาขาเศรษฐศาสตร์ สาขารัฐศาสตร์ สาขาสังคมวิทยา สาขาวารสารศาสตร์ และสาขาอักษรศาสตร์ โดยจะมีคณะกรรมการประจำแต่ละสาขา คัดเลือกบัณฑิตที่มีความสามารถยอดเยี่ยม แต่ละสาขาดังกล่าว ไปศึกษาเพิ่มเติมณต่างประเทศ เพื่อจะได้กลับมาทำงานเป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาที่ได้ศึกษามาต่อไป คุณสมบัติมีผลการเรียนในระดับปริญญาตรี ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เป็นเลิศทางวิชาการ ความประพฤติดี มีคุณภาพ จริยธรรม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ทุนนี้ไม่มีข้อผูกมัดใดๆ เป็นทุนให้เปล่า ไม่มีสัญญาที่ต้องกลับมาใช้ทุน นอกจากนี้ยังมีทุนพระราชทานคือ ทุนส่งเสริมบัณฑิต โดยคณะกรรมการสาขาแพทยศาสตร์ พิจารณาเห็นว่าแพทย์ผู้ใดเป็นแพทย์ผู้สละเวลา ปฏิบัติงานเพื่อส่วนรวม โดยไม่ได้คำนึงถึงความเหนื่อยยากและประโยชน์ส่วนตน ก็จะขอพระราชทานเงินทุนส่งเสริมบัณฑิต เพื่อช่วยเป็นค่าใช้จ่ายของแพทย์ผู้นั้น ทุนส่งเสริมบัณฑิตนี้เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2523 จนถึงปัจจุบัน
นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์